ทุนครับ ดูที่ของผมแล้วก็เลเวล ของหายไปใน Nether คือแบบสู้กับ ghast อยู่ตอนนั้นอะคือสู้กับ ghast อยู่แล้วไม่รู้นะ แบบ ghast มันยิงมาแล้วผมปาไฟไปโดนแบบ pig ซอมบี้หรือเปล่ามันรุมกัดผมเต็มเลยแบบเป็นร้อยอะโหตายตกลาวาตายคือมันตีผมตกลาวาตายรอดมาแล้ว ตีตกลาวาตายโคตรอนาถเลยปะโถเอ้ย โอ้ ในนั้นก็มีเกาะมีอะไรเต็ม โอ้แต่ว่า เราคราฟไม่ได้ ไม่ไหวเลยครับ ไม่ไหวเลยครับ เราต้อง คราฟใหม่นะ เดี๋ยวเราคราฟใหม่กันป้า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  นี่ ก็นี่นี่นี่ ป้าโอเคพอ แค่นี้พอละ อะไรวะมันแค้นอะไรผมขนาดนี้ ผมก็ไม่ไหวเลย เดี๋ยว มีใยแมงมุมมีอยู่สองอันนี้นะใยแมงมุม แล้วก็มี ใยแมงมุม มีป่ะ ไม่มีเลยเหรอ มีใยแมงมุมอยู่สองอัน ไม่ไหวเลยครับไม่ไหวเลย เดี๋ยวเรามาทำเตียงกันนะ วันนี้ครับเราจะมาเริ่มใหม่โอ้ ปะโถเอ้ยตอนแรกก็วางแผนว่าจะไปทำ ทาง Nether นอกรอบจากคลิปที่แล้วไง แล้วก็อันนี้เป็น ซากขนแกะที่ หมาฆ่าไปแล้วก็เนื้อวัวหายไปหมดเลยเนื้อวัวที่ ได้มาแล้วก็ เอาเนื้อแกะมาทำเป็นอาหาร แล้วก็นี่ ปาบ แล้วก็ปาบ ได้เยอะอยู่ ไม่เยอะหรอกได้น้อย ตรงนี้ ปาบ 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 นี่ โอเค ไม่มีแล้ว หมดแล้ว ได้มา8อันนะฮะ เก็บก่อนแล้วกัน โอเคเดี๋ยววันนี้เรามีเตียงอยู่เท่านี้เลย เรายังไม่เอาไปดีกว่าฮะ โอเค เราอยากได้ธนูน่ะ เราต้อง ไปฆ่าไอ้อะไรนะ ฆ่า แป๊บนึงนะ สติ๊กไม้ แท่งนี่ ต้องไปฆ่าไอ้แมงมุมอีกอะ แต่เอ้ยสุดจะทนเลย ไม่ไหวเลย ดาบ แล้วก็ pickaxe เอามาสิเก็บไปทำไม pickaxe เอามาหนึ่งก้อน โอ้ย ของหายหมดเลย นี่นี่ นี่ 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 แค่นี้พอละเดี๋ยวตาย เอาเนื้อเป็นนิดหน่อยพอ เดี๋ยวเราจะไปสร้าง ทางใน Nether เสร็จก่อนนะฮะ เก็บไว้ก่อน เอาเนื้อไปแค่นิดหน่อยพอ 5 อันพอแล้ว แล้วก็ทางตอนนี้ไป เอาไปแค่นิดหน่อยพอ เดี๋ยวตายอีก แค่นี้ กับอีกอันนึง ประตูนี่ก็เก็บไว้ ไป หรือว่าเราจะใช้ดาบหินก่อน น่าจะต้องอย่างนั้น เพราะว่าเรากันไว้ก่อนนะฮะ มันเสี่ยงเกิน อู้ ถอดออกมาด้วย ไว้เลย หินอยู่ไหนหิน cobblestone นี่ ปรับ โอเค อยากได้ธนูเพราะว่าแก๊สนะฮะ ก็เกิด อยากเอาไปสู้กับมัน cobblestone ก็เยอะละ ครึ่งลังละ กลับไปขอให้แก๊สไม่อยู่ ขอให้แก๊สหายไปนะ ขอให้แก๊ส respawn หายไป อู้ มาเยอะมาก 3 ชุด โอ้ ก็จะเยอะ เอาไปนะ แก๊ส ไอพิกซอมบี้มันยังจะโกรธผมอยู่เปล่า มันโกรธผมอยู่ เอ้ย ไปแล้วจ้า อู้ มันมาแล้ว โอ้ย อะไรวะเนี่ย จะไปยังไงเนี่ย ฮัลโหล มันยังโกรธผมอยู่เลยฮะท่านผู้ชมทำยังไงดี มันอยู่ใกล้ด้วยสิ มันอยู่ใกล้ประตูมากอะ คือแบบว่า คือเข้าไปวิ่งเลยเหรอ อย่างนี้เหรอ มีเป็นพันเลยนะ จะลองเข้าไปไหมหรือว่าเราจะทำยังไง หรือว่ารอให้มันหายโกรธผมก่อน มันหายโกรธได้ไหม หรือว่ามันจะโกรธเราไปตลอดชาติ นี่ผมตายไปแล้วเนี่ย เอ้ยยังโกรธอยู่อีกเหรอ ลองเข้าไปดูอีกที เรามัน เฮ้ย อย่าตี อย่าตี อ่ะ ลอง เฮ้ย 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 อย่า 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 ไปเลยจ้า ไปเลยจ้า อะไรวะเนี่ย เฮ้ย มาถึงตรงนี้เลยเหรอ มาเร็ว มาเร็ว มันมาเร็ว มันมาเร็ว ก็เข้ามา มันจะแห่มาจาก Nether ไหมวะ หายโกรธยัง โอเค มันไม่ไล่ทุบผมแล้ว ขอให้หายเถอะ ขอร้อง ถ้าไม่หายซวยเนี่ย โอ้ย ไอ ดูฮะ ดูฮะ จะทำให้ดูอะไร นี่ try to swim in lava to escape zombie fight ไอ้เอ้ยเอ้ย โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรก็บ้าแล้ว มันไม่โกรธผมแล้วนะ ใน Nether มันยังโกรธอยู่ผม อู้ ดาบทอง เข้าไปอีกรอบนึง ผมก็งงอยู่ว่า เฮ้ย มันไม่โกรธผมแล้วเหรอวะ เพราะว่าตัวสุดท้ายมันไม่ยิง ไอ้ มันโกรธอยู่ อย่า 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 ไอ้ เอ้ย อย่า อย่า เฮ้ย อย่า อย่า ลงมาอย่า ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อย่า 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 อย่ากลับมา อย่า ไอ้พิกซอมบี้ ไอ้แก๊ส ไอ้แก๊ส เฮ้ย ไอ้แก๊สเริ่มเลย ไอ้แก๊ส ไอ้เลว เอาไงเนี่ย ฮัลโหล ไปไกลเลย ไม่ต้องมายุ่ง ไปไกลเลย ไปไกล ไปไกลเลย ไปไกล ไปไกล ไปไกลเลย ไม่ต้องมายุ่งแล้ว ไปไกล เฮ้ย ออกไป นี่ไม่ใช่ที่ของนาย นี่มันที่ของเรา แมปก็ของเรา ทำอะไรวะ เฮ้ย กลับไป เฮ้ย อยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ อยู่ข้างบนอะ เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด ไอ้ประ จะไปยังไงวะเนี่ย เฮ้ย หัวร้อนเลย เฮ้ย ไอ้เจ็ด ไม่รู้ว่าใครไปยิงมันนะ น่าจะผมแหละ ปะโถเอ้ย จะเข้าไปยังไงเนี่ย เข้าไปก็ไม่ได้ จะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึง หรือว่าจะเดินไป ที่หมู่บ้านวิลเลจเจอร์เลย ไหม อยากเข้าไป มันเข้าไปแล้ว ดันมันออกไปก่อน มันจะไม่ตีผมใช่ไหม อย่าพึ่ง ไปสิ ไป อย่า โถเอ้ย ไอ้ปลา จะกลับเข้าไปยังไง เฮ้ย คิดไม่ออกเลย ถ้ากลับเข้าไปผมต้องตายแน่ๆเลยครับ ตอนนี้ไปโกน ก็เตียงป่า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  เราจะเดินไปเลยนะ เดินในโลกจริงนี่แหละ ไม่ไหวแล้ว หัวร้อนเลย หัวร้อนเลยจังหวะนี้ นอนก่อน มันก็จะเย็นแล้วนะเนี่ย เฮ้ย กลัวแล้ว ไม่เอาแล้ว ไม่เข้าเนเธอร์แล้ว อย่าฆ่าเรานะ ยังไม่ได้ตีสักแอะเลยมันมาจะฆ่าเราแล้ว เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เอาแล้วท็อตเราก็ไม่มีท็อตอีก ท็อตก็หาย อะไรหายไปหมดเลย อุ้ย ทำอะไรดีวะเนี่ย มีอะไรทำหรือว่าเราทำอะไรดี ไม่รู้เลย กลับไป Nether อีกรอบหนึ่ง มันยังไม่หายโกรธผมหรอกจริง เราลองเข้าไปอีกรอบหนึ่ง แล้วก็หนีไปวิลเลจเลย ก็อาจจะเป็นความคิดที่ดีแต่ ไม่เอาดีกว่า เฮ้ยเอายังไงดีเนี่ยไม่เป็นไรเดินไปเลย เดินไปโลกจริงนี่แหละ 1,500 บล็อก เฮ้ยอะไรวะเนี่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 ย ไอ้แก๊สไอ้แก๊สไอ้แก๊ส ไอ้แก๊ส โอเคฮะ วัดใจนะ เราจะไป โอ้ เตียงนี่มันก็เยอะจังเลย อะไรวะเนี่ย โอ้ย เอ็นเคก็ไม่มี ทำยังไงดีวะ ขอคิดแป๊บนึง อ๋อ รู้แล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าที่มันมาตีผมเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่า เวลาตี ไฟกับหาแก๊สอะมันอาจจะไปโดนไง หรือเปล่า แต่ว่ามันก็หัวร้อนอยู่ดี เข้าไปดีกว่า เราพร้อมแล้ว ใจกล้ามาก ก็ไม่กล้าเท่าไหร่ ไม่อยากเข้าไปหรอกจริงๆแล้วอะ เพราะว่าถ้าเข้าไปตายแน่ๆ ตายยังไงก็ตายแน่นอนอะแบบคือตายแน่นอนอะ เฮ้ยมันมีวิธีหนึ่งนี่ตอนเจอพิกซอมบี้เราต้องต่อบล็อกขึ้นไปนะไหมใช่ไหมใช่แหละ เข้าไปเราต้องต่อบล็อกทันทีนะ เข้าไปเลยไปไป ไป เป็นไงเป็นกันเว้ย ต่อบล็อกต่อบล็อกก็มาดิครับก็มาดิ ก็มาดิครับ ถ้าผมตกลงไปนะเรียบร้อยอ่ะนี่สมอเลย โอ้เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ ตายอีกแล้วไม่ไม่ไม่นะไม่นะ เฮ้ย อย่าอย่า เฮ้ย มันมาแล้วมันมาแล้วอย่าอย่าอย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ของ ไม่ครบ ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้กลับมานิดหน่อย ขาดเตียงไป2 อัน เฮ้ยหรือว่าผมจะลบแมปนี้ทิ้งเลยวะ คือผมน่าจะเล่นไม่ได้แล้วนะยกเว้นแบบ ยืนให้มันหายโกรธผมก่อนหรือว่ามันจะไม่หายโกรธผมวะ โอเคคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวไป มีแค่นี้ไปละวู้